สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้คือเรื่องของดาวย้ายนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีค่ะ สิบสาม กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนะคะ ส่งผลไปจนถึง สิบสี่ มีนานะคะ ย้ายเวลาสิบ เอ่อ ย้ายวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะเวลาตีสามสิบสามนาทีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะ จะส่งผลแน่นอนกับ สิบสอง ราศีนะ จะเป็นเรื่องใดกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ครบถ้วนทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะ เดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศี เริ่มต้นลัคนาราศีแรกก่อนนะคะ อ่ะ หมอจะบอก สิบสอง ราศีก่อนนะ แล้วตอนท้ายคลิปเนี่ยจะมาสรุปหกลัคนาราศีและห้าวันเกิดที่ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุดหลังจากที่ได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะคะอ่ะ เริ่มต้นจากลัคนาราศีแรกก่อนชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าอำนาจวาสนาบารมีมาโดดเด่นมาก นั่นหมายความว่าในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้ว มีโอกาสที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออาชีพของคุณใครทำงานข้าราชการงานประจำต้องบอกเลยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตหรือว่ามีออร่าราศีโดดเด่นนะเป็นที่พึงพอใจของผู้หลักผู้ใหญ่หรือผลงานเป็นที่ประจักษ์ในช่วงเวลานี้มีโอกาสได้เฉิดฉายแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วต้องบอกเลยส่งผลในเรื่องของการเงินดีมากๆนั่นหมายความว่าเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาจะมีความมั่งคั่งและมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะหรือผลจากการงานส่งผลให้คุณมีโอกาสทางการเงินที่ดีอาจจะได้ โอ ที ได้เงินพิเศษได้เบี้ยขยันนะได้เพิ่มเงินเดือนได้โบนัสพิเศษได้เอ่อเงินพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณก็ได้หรือถ้าเกิดทำธุรกิจก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าความพยายามความวิริยะอุตสาหะของคุณจะทำให้คุณได้รับการเงินเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะได้รับได้งานพิเศษนะได้รายได้พิเศษเพิ่มเติมเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เพื่อนฝูงจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตคุณอาจจะได้รู้จักคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีชื่อเสียงใหญ่โตมีหลักมีฐานมีความมั่นคงซึ่งจะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ทำให้คุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงตามไปด้วยนะจะได้อยู่ในแวดวงหรือวงโคจรที่มีเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนั่นแหละนะแล้วผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมทำให้คุณมีหลักมีฐานตามไปด้วยนั่นเองนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกนะต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วเนี่ยส่งผลให้คุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงเลยนั่นหมายความว่าหางานอยู่ได้งานแน่นอนสอบติดสอบผ่านสอบได้ได้บรรจุนะคะเออได้เป็นพนักงานประจำนะได้สอบบรรจุข้าราชการคือมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะคะทำธุรกิจธุรกิจจะเริ่มมั่นคงจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ตอนนี้ธุรกิจจะมั่นคงแล้ว งานอาชีพของคุณจะมีความมั่นคงชีวิตของคุณจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตหรือว่าได้บรรจุอะไรบางอย่างทำให้งานนะหรือว่าชีวิตโดยรอบเนี่ยมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตานะผลักดันสนับสนุนส่งเสริมอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตหรือได้บรรจุนะหรือว่าได้โอกาสดีๆทำให้ชีวิตมั่นคงสุดๆไปเลยเนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยจะมีลูกน้องเก่งหรือมีบริวารที่ดีหากในแง่ของการทำงานหรือธุรกิจต้องบอกว่าลูกน้องของคุณจะเก่งนะคะเอ่อจะมีความขยันมีความวิริยะอุตสาหะมีความสามารถศักยภาพสูงที่จะช่วยเหลือธุรกิจหรือการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จได้หากเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวลูกหลานบริวารลูกน้องของคุณเนี่ยต้องบอกเลยจะประสบความสำเร็จอาจจะสอบติดสอบผ่านสอบได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าอะไรบางอย่างจะนำชื่อเสียงนำเกียรติยศมาให้กับคุณค่ะนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันช่วงเวลานี้ขอให้คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ความดีจะปกป้องคุณเพราะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยนะเป็นช่วงเวลาที่ศัตรูคู่แข่งของคุณเขาอาจจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าหากคุณพูดดีคิดดีทำดีนะต้องบอกเลยความดีจะปกป้องคุณเขาก็จะทำอะไรคุณไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเขาเยอะเพราะนั้นกำลังในเรื่องของความก้าวหน้าความความความโดดเด่นเขาเยอะถ้าเกิดความกำลังของเขาโดดเด่นมันเยอะมากเนี่ยแล้วเราพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีอีกมันจะเข้าทางเขานะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดการสื่อสารในช่วงเวลานี้ละกันคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเวลานี้เนี่ยต้องบอกเลยดวงคู่โดดเด่นโดยเฉพาะจะได้คู่ที่เป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตได้คู่เป็นคนใหญ่คนโตได้คู่เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้คู่เป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตที่จะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลให้ดวงชะตาของคุณยิ่งใหญ่ไปกับเขาเลยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะโด่งดังทางออนไลน์หรือทางโซเชียลหรือว่าอาจจะดังระดับโลกหรืออาจจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศโกอินเตอร์นะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ไปเติบโตก้าวหน้ายิ่งใหญ่ในต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรืออาจจะทางออนไลน์ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีนะต้องบอกเลยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังคำพูดการสื่อสารอะไรต่างๆของตัวเองให้อยู่ในสิ่งดีๆเข้าไว้นะเพื่อที่จะผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีมันอาจจะเป็นในทางตรงกันข้ามได้นะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้เตรียมตัวเลยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าแน่นอนดวงชะตายิ่งใหญ่ดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเพราะนั้นแล้วมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าได้โกอินเตอร์นะได้ เดินทางต่างประเทศทำงานต่างประเทศเรียนต่อต่างประเทศนะในเรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งนะหรือถ้าย้ายงานเปลี่ยนงานก็ได้ตำแหน่งงานที่ดีกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมก้าวหน้ากว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณมากมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างสุดๆไปเลยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภนะต้องบอกเลยช่วงเวลานี้การงานของคุณจะโดดเด่นมากๆมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองมีโอกาสเลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตมีโอกาสได้งานมีโอกาสบรรจุมีโอกาสว่าการงานจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนช่วงเวลานี้ดวงชะตาของคุณดีทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยดีนะคะวันนั้นช่วงเวลานี้การงานของคุณต้องบอกเลยผ่านฉลุยแล้วก็มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ด้วยนะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้โชคดีนะโชคที่จะยิ่งใหญ่เติบโตก้าวหน้ามีโอกาสในเรื่องของโชคลาภอ่ะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยคือจะมีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จความรักความเอ็นดูนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานก็ลูกค้าลูกหาจะเข้าหาเยอะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเยอะนะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันทำให้เราประสบความสำเร็จหากเป็นในเรื่องของความรักเสน่ห์ของเราจะล้นหลามเพราะเก่งดีนะมีคุณภาพเออและมีคุณค่ามากๆทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นหรือได้พบเจอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีดีเป็นคนมีของเป็นคนที่มีคุณค่าอาจจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบมีแฟนคลับมี เอฟ ซี มีคนหวังดีกับคุณค่อนข้างเยอะหรือมีคนอยากจะเข้าหาคุณค่อนข้างมากนั่นเองเออนะสุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะโด่งดังเด่นดังทางออนไลน์หรือทางต่างประเทศนะคะหรือ go inter นะ รวมไปถึงอาจจะมีเซนส์ในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองด้วยนะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบ ปังปุริเย่เลยแหละนะทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือว่าทางต่างประเทศนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังความประมาทนะความประมาทพลาดพลั้งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่า โอกาสที่จะจะดังแบบสุดๆมีแต่โอกาสที่จะเสียหายก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นระวังความประพฤติความประมาทของตัวเราเองนะอย่าประมาทแล้วก็ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ความดีความงามของคุณจะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะหรือว่าได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหญ่ๆทำให้ชีวิตของคุณแบบพลิกผันพลิกฟื้นแบบเหมือนพลิกฝ่ามือไปสู่จุดที่ดียิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกันประมาณนี้หนอโอเค ครบถ้วนทั้ง สิบสอง ราศีเดี๋ยวมาดูกันว่า หก ลัคนาราศีและ ห้า วันเกิดที่ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุดหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายจะเป็นลัคนาราศีใดบ้างจะมีลัคนาราศีของคุณหรือวันเกิดของคุณบ้างหรือเปล่าไปฟังในเลยค่ะหกลัคนาราศีห้าวันเกิดต่อไปนี้ดาวอาทิตย์ย้ายราศี สิบสาม กุมภาเวลาดี สามนาฬิกาสิบสามนาทีต้องบอกเลยว่ามีดวงชะตาที่ดีเป็นดวงมหาเฮง สิบสาม กุมภาพันธ์ฮะดาวอาทิตย์จะย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะเวลาตีสามสิบสามนาทีกินระยะเวลาไปจนถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะมีหกลัคนาราศีและห้าวันเกิดที่ต้องบอกเลยว่าเป็นดวงชะตามหาเฮงนะดวงชะตามหาเสน่ห์ดวงชะตาที่มีโอกาสจะยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเป็นดวงชะตาที่ต้องบอกเลยว่าดวงเปิดฟ้าเปิดจะได้เจิดจรัสหรือได้เฉิดฉายในช่วงเวลานี้นะคะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี กุมมังกรสิงห์มิถุนพฤษภและก็เมษนั่นเองเออส่วนห้าวันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสบดีแล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์นั่นเองอ่ะเออนะหกลัคนาราศีและห้าวันเกิดตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนะเป็นช่วงเวลาดีๆที่ต้องบอกเลยหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วเนี่ยอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มการเงินการทองมาเต็มนะ คู่ครองก็จะได้คู่ครองที่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้ประสบความสำเร็จดีมีโชคลาภมีอำนาจวาสนาบารมีมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะคะมีโอกาสที่การงานการ เงินนะคะจะค่อนข้างมีความมั่งมั่งคั่งแล้วก็มีความมั่นคงในดวงชะตาชีวิตนะจะหยิบจะจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณขาขึ้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันสำเร็จได้โดยง่ายมันรุ่งเรืองได้ได้อย่างราบรื่นนะทำอะไรก็ราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะมีโอกาสที่จะร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเหลือเกินในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองเออนะใครแล้วคำนายอยู่ที่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย